สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มาเดินดูบอนสีเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร โอ้มาเจอบอนสีนี่ครับสีไออะไรนะ ทองสยามทุกท่านนี่ ทองสยามต้นนี้ผมผ่าหัวไปแล้วนะอันนี้เป็นต้นจอมนะครับ แล้วเขาออกดอกโว้ เจ๋งเจ๋ง <laughs> เขาออกดอกครับทุกท่าน นี่เดี๋ยวผมว่าผมจะเฝ้าดอกเขา จะเอาเกสร อันนี้นะครับไปใส่กับ ภูหินร่องกล้านะครับเนาะลองดู <laughs> เผื่อจะได้สายพันธุ์ใหม่ อาจจะเป็นทองสยามเม็ดเยอะๆนะครับนี่ทองสยามต้นนี้สวยจริง สวยจริงเลย นี่ครับออกดอกผมผ่าไปแล้วล่ะแล้วก็งอกด้วยแต่ผมเอาลงกระถางไปแค่3ต้นเอง สำหรับทองสยาม ลูกต้นนี้นะครับ ดูโอ้โห ราคาก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับทองสยามเนาะแต่ก็ไม่ได้แพงมากละ นี่ดอกของเขา <laughs> ออกดอกเสยนะครับเนาะ น่าจะเป็นดอกแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยเฝ้าเอานะครับเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้ผสม เกสรบอนสีนานแล้วล่ะ คือไม่มีเวลามาเฝ้านะครับมาเฝ้าเอาเกสรนะครับ โอ้ต้นนี้สวยมากทองสยาม นี่ทุกท่าน เดี๋ยวเราไปดูบอนสีเลกาซี่กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ รอหน่อก็ยังไม่มาสักทีนะครับเลกาซี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้ทุกท่านดูไม่ได้เปิดนาน <laughs> เลกาซี่ สวยงามนะครับสีแดงแบบสดๆเลยดูโอ้โหสีสวยอะ เนาะ โหแดงสดมากครับทุกท่านเลกาซี่ดูสิ แดงแล้วก็ตัดกับเขียวนะครับโอ้ผมไม่ได้แบบอันนี้นานละเดี๋ยวขออนุญาตดึงใบนี้ทิ้งก่อน ใบเก่า เช็คหัวก่อนอู้ เปอร์เวอร์ใหญ่แล้วนะเนี่ย โอ้เปอร์เวอร์อันนี้ใหญ่แล้วนี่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 หัวใหญ่แน่นอนยังไม่ได้ผ่าเลย ไม่มีเวลา <laughs> ก็รอให้เขา แตกไปก่อนนะครับเนาะรอหน่อเดี๋ยวรอหน่อสักพักน่าจะมา โอ้โหสวยๆเลกาซี่ นี่ครับเลี้ยงให้เต็มฟอร์มเลี้ยงให้เต็มฟอร์มนี่สวยมากแล้วดูนี่ กิตติมาศเจนจิรานะครับต้นลูกก็มีแล้วล่ะเดี๋ยวจะรอให้มันฟอร์มสวยๆนะ ต่อไปนี้ผมจะฟอร์มบอนสีให้สวยๆแล้วก็ค่อยแบ่งจำหน่ายดีกว่านะครับดู กิตติมาศของเราโอ้โห สวยงามอ่ะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยสีเหลืองเหลืองส้ม ชื่ออะไรไม่รู้เนาะคล้ายๆกระไหลทองนะครับ แต่น่าจะเป็นลูกไม้แหละผมได้มาในนามลูกไม้ทุกท่านนี่ แล้วก็นี่เป็น บัวกันหาหลุดด่าง <laughs> หลุดด่างวิเสือเดี๋ยวค่อยจับผ่านะครับสำหรับบัวกันหาแต่พระเอกของเรานี่ สวยเลย กับบอนสี อะไรนะเลกาซี่สิ <laughs> จำชื่อไม่ได้ เลกาซี่ สวยเนาะ นี่ครับโอ้โหเลี้ยงสวยๆเลี้ยงทำฟอร์มสวยๆนี่สวยมากเลย ก็มีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวฟอร์ม ต้นเล็กก็มีอยู่นะ เดี๋ยวผมรอฟอร์มไว้ดีกว่าฟอร์มต้นเล็กๆไว้ใส่กระถาง6แล้วก็ ค่อยจำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมจะฟอร์มบอนสีไว้ดีกว่านะจำหน่ายต้นเล็กๆเดี๋ยวนี้ก็ มันไม่ค่อยสวยบางท่านก็เอาไปก็มันอาจจะไม่รอดบ้างนะครับเดี๋ยว จำหน่ายต้นโตๆไปเลยดีกว่านะครับให้มันสวยๆแบบเนี้ย ท่านก็จะได้ของสวยๆงามๆไปเลยไง เนาะ <laughs> ดูครับนี่ โอ้โหแต่ละใบ แม่พันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลยเลกาซี่ โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีคลิปอะไรมากเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ไปไหนไงไม่ได้ไปเยี่ยมสวนอื่นด้วย <laughs> แล้วก็ อยู่วนเวียนอยู่แต่สวนตัวเองบอนของตัวเองก็ไม่ค่อยสวยนะครับเนาะบอนเล็กๆก็พยายาม อัพไซส์กระถางพยายามฟอร์มนะครับเพื่อที่จะให้มีบอนสีจำหน่าย ก็ ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วน่าจะผ่านพ้นหน้าหนาวไปหน้าหนาวไปละ <laughs> หน้าหนาวก็หนาวเหลือเกินบอนชะงักนะครับไม่โต โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ลากันไปก่อนเนาะทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ